หัวเข้าไปเลย คุณมาวนไหนอยู่บ่
หัว ไผ
คุณมาวนไหนอยู่บ่น่ะ
วนได้
เอาไป
หัวไปแล้วก็เอาหัวเข้าไปรอรอรถปาเจโร่คันนั้นน่ะถอยดากมา เทลูกมันก่อน
ไป
อืม
เออคุณอ่านงานให้กันดีไหม
เอาลูกมันเทตรงนี้นี่ ที่เขายืนอยู่เนี่ย
อ๋อเขาจะให้ลงตรงนี้
อืม
ตรงนี้
อืม
นี่วะ
ตรงนี้แหละ <laughs> เห็นแล้ว
อะไรนะ
เอฟซี ข่อยเห็นแล้วข่อยแล้ว
ที่เจ้า
เออ
รู้ได้ไหม
หูตัว ฟังปากเพิ่นว่าเนาะซุปเปอร์ยาวเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออรู้อยู่ตอนนี้ก็มาจาก เอฟ ซี มาจากเพจเขาก็เขาก็ทักเรามาอยู่
หือ เออ
อันเขาบอกว่าตรงนี้มันมองกี่
เออ ก็เขาชี้ไปอยู่นะ
ตรงนี้เนาะ ได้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 
มาดูหน้างานพี่ลงวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่นครับ แม่นจากจากส่วน
โอ้ไหลมันสุดตัวนี่
เพราะว่าอันนี้ก็ได้เดี๋ยวผมเอารถไถดัน
สุด
ก็จะต้องออก
แม่น
เอาวาง
แนวออก
ไม่จบข้อมาเลย
แม่น
ก็จะได้อ่านเอาไม่พ่อมัน
เอาลูกเทใส่ก่อน ลูกเทตรงนี้ก่อนบ่
ที่เป็นนั้นอ่ะ
เพราะว่าหมองผมผมจะใส่หมองล่างครับ
อืม
แม่นแม่นครับ
ต้องเทแล้วเอารถดันเขาเอาครับ มันจั่งค่อยสิบ่เปียดหลาย
ครับแม่น แม่นผมจะเอารถไถมาดันอีกเทื่อนึงนะครับ
อ่า หินคลุกหนองบัวลำพู ทรายหนองคาย หิน หนองบัวลำพูเลยครับ ส่วนทรายอยู่ที่หนองคายครับ หนองคายเป็นเมืองขายทราย ขายทราย เอ่อ ส่วนหนองบัวลำพู เมืองขายหินครับ เวลาที่เราเอาทรายเอาหินมาส่งตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาทรายกลับไปด้วยนะครับ ใครที่อยู่หนองคายก็ไม่ได้ซื้อหินแพง ไม่ได้ซื้อทรายแพงครับ ใครที่อยู่หนองบัวลำพูก็ไม่ได้ซื้อทรายแพงก็ไม่ได้ซื้อหินแพง เพราะว่ามันเป็นทางไปทางมาครับ เอาตันสิไปจั่งใดของมันน่ะฮะ ลงตรงไหนเนี่ย โอ้ ลงไปไกลหลายแล้วติดเด้อ เอาไปหมอแท้
พอแล้วครับ
ลากบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้สิใหญ่อะ
ครับ เสียเห็นรถเห็นงานอยู่ไสก็เห็นโพดอัน
หืม
ขุดร่องบักร่องสวนบักพร้าวอยู่
ไอ้เฮ็ดมื้อนี้จอดครับวันวันเฮ็ดแล้วแล้ว
อ๋อครับ ครับ
ตรงนั้น จอดเลยให้ลูกน้องไปเฮ็ดอันให้เสี่ยต้ามื้อนี้
โอ้ครับ
ครับก็เลยมานำไอ้ตันนี่ล่ะมื้อนี้
ครับ
บ่มีเวียก <laughs> เฮามารับเหมาเฮ็ดนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อืม รับเหมาลงหิน เอ่อ หินนี่ติ
ว่า
หินถมที่
ผมผมเฮ็ดตั้งแต่ผมที่สร้างพุ่นละวัดอยู่นี่ครับ
โอ้
เพิ่นก็ได้เฮ็ดต่อเรื่อยๆอยู่
ครับ แสดงว่าไอ้อันโครงสร้างนี่ก็แม่นเราเฮ็ด
แม่นครับ
รับเหมาเฮ็ดเบิดเลย
แม่นครับ
ขึ้นอีกขึ้นอีก คือบางแท้บ่ลงซ้ำอีกบ่
ว่าว่าอยากเอาลงมากันนี่อยู่ที่ได้ดันกับเวลาอยู่
อ่ามันบาง มันบาง
งานบางพอดอยู่ไปอีกจักรอบนึงก็ได้
แม่มันลงไสบัดนี้
แล้วปาดไปรอบนี้แหละครับไปฟาดข้างหน้าก็ผมสีซ้อมตรงนี้
โอ้ เอาถอยมาคลองเก่านี่
ครับ
งานถมดินแม่นเราบ่ครับเนี่ย
แม่นผมรับเหมาถมแต่ว่าผมก็มาใส่รถเขานี่แหละครับ
อืม ติ บ่
แม่นสู่สู่ราคา
อืม ครับ
แล่นแล่นบ่ไหวเบิ่งแล้ว
อืม
ให้รถเจ้าถิ่นเขาแล่นได้ถูกกว่าเพราะบ่มันอยากไกลนะครับ
ครับโอ้ ครับ อยู่ไสนี่ เสี่ยอยู่ไสครับ อยู่บ้านใด
อยู่หนองวัวซอ
โอ้ หนองวัวซอพู้นบ่
ครับ
อืม
นี่ก็สิได้ให้พี่ตันไปเอาทรายกลับไปให้ผมนี่ล่ะต่อ
ติ มาเฮ็ดงานอยู่พี้ติ หนองวัวซอมาเฮ็ดงานอยู่พี้ติ
ครับ
ลงอีก ขึ้นอีก ขึ้นอีก เกียร์ดันใส่ ไปลากไปบัดนี้ลากไป แม่นบัดนี้กองใหญ่เลย <laughs> ยกเบิดเลย
โอ้ยถ้าผมจะเอารถไถกับมาปรับอีกเทื่อนึงเลย
อ๋อ แม่ลงนี่เลยติบัดนี้
ครับฮะ ต้องเช็ดน้ำก่อน บ่สีบ่คือกันบ่เป็นหยัง
ว้าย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 ลม แสดงว่าเบรก จะดันมาทางหน้าบ่
แม่นะครับแต่แต่ไม่ให้หนาเยอะ
ยกอีก
ก็ให้เขาใส่ดันง่ายนี่นะ
อืม ขึ้นหมดเลย
ไอ้สามแยกก้อนเดียวไปเทศบาลเทศบาลเมืองรีสอร์ทว่า
ลงแล้วเรียบร้อย
รถสิบล้อก็ไปลงประจำอยู่
อะไรเนี่ย
แม่นรถสิบล้อ
เดี๋ยวทรายต่อครับทีนี้ แดดฮ้อนแจ๊ดเลย
สุดยอดเลย เหงื่อแตกสุดๆโอ้ อาบน้ำ
เดี๋ยวทรายต่อครับอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวทรายครับเอาทราย
เย่
ว่ามันคนอยู่ทางนี้บ่ได้แท้มันคนทางบ้านเราครับ เพิ่นมาเฮ็ด มารับเหมาเฮ็ดนั่นอยู่นี่ อืม เลาก็รับงานคือกัน เอาบ่อีกความหวานเอาอยู่บ่
ยังลูกดีพอแล้วล่ะหมดโควตาแล้ว หมดโควตาแล้ว
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
หมดโควตาแล้วกินไว้
อืม
โอ้ยหอน
กำลังควบคุมความหวานครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ควบคุมความหวาน